พวกเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับผม
อ่าฮะ
เราต้องค่อยคลุกให้เข้ากันครับผม แต่ว่า ค่อยๆทำนะครับ ถ้าไปบีบไปคั้นแรงๆมันจะเละ
โอ้ยหอมกระเทียมมากเลยนะครับ
ครับผม
ป๋านี่ต้อง เห็นผมบอกว่าจะขายวันอังคารนะทันไหม
วันอังคารนี้ทันแน่นอนครับผม
พอดีเลยใช่ไหม
พอดีเลยครับ
เช้าวันอังคารนี้เราจะขาย
กำลังเปรี้ยวได้มาตรฐานเลยครับ วันอังคารนี้แน่นอนเลยครับ
ใครเห็นคลิปนี้อยู่นะครับฝากช่วยกันแชร์ด้วยอันนี้คือล็อกดาวน์รอบนี้ไม่ต้องกลัว
ครับ ฮะ สั่ง
คุณจะมีปลา
ปั้นอย่างเดียวนั่งอร่อยๆ
จริงๆเราจะทอดขายหรือว่า ลูกค้าเอาไปเวฟที่บ้านก็ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราทอดให้ลูกค้าแบบว่า
อืม
สัก80-90% ไปดีกว่า เพราะว่าเอาไปเวฟอีกทีหนึ่งมันจะไม่แข็งนะครับผม
มันจะหอม
ใช่มันจะหอม เพราะว่าเรากิวจากที่ร้านแล้วมันจะหอม
ไม่จริงๆปลาส้มนี่จริงๆกินดิบได้เลยนะบางคนเพราะปลาแซลมอนก็ดิบ
ก็บางคนเขาก็ทานดิบได้นะครับผม
แต่เราอยากให้ไปทอดก่อนนั่นแหละ
แต่ช่วงนี้โควิดไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าจะกินดิบก็กินดิบเลยเพราะอันนี้มันหมักแล้วไงฮะอันนี้มันหมักแล้ว
ใช่ใช่ดิบก็ดิบเลย หมักแล้วครับ เพราะว่าเข้ารสชาติหมดแล้ว เนี่ย
เนี่ย
มันจะออกอย่างเงี้ยเห็นไหม
นี่ฮะคราวนี้ก็ป๋าบอกว่าไม่ต้องมากก็
เนี่ย ใช่
เดี๋ยวเครื่องปรุงอะไรป๋าเขาตวงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย
นะครับ หลังจากนี้เรียบร้อยแล้วก็จะเก็บเลยนะป๋านะ
ใช่เก็บเข้าภาชนะนะครับ
นี่ฮะ
อย่าเพิ่งเอาเข้าตู้เย็นนะครับ เก็บจากใส่กล่องแล้วอย่าเพิ่งเอาเข้าตู้เย็นประมาณ2
อ้าวเหรอ
หรือ 3 ชั่วโมงครับค่อยเอาเข้าตู้เย็น เพราะว่าจะทำให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อปลา ทำปฏิกิริยาก่อนเข้าเนื้อปลาก่อน ถ้าเอาเข้าเลย เครื่องปรุงมันจะไม่ซับกับเนื้อปลาเท่าไหร่
อ่ะ
รสชาติมันจะเพี้ยน
โอเคป๋าเดี๋ยวไงวันอังคารเตรียมตัวเนาะ
ครับผม ครับผมได้เลยครับ
โอเค
มาเชิญนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ